สาหร่ายวากาเมะหรือวากาเมะ ถือเป็นสาหร่ายที่ได้รับความนิยมมากในช่วงนี้ ทั้งในไทย ญี่ปุ่น เกาหลี และตลาดสุขภาพทั่วโลก เพราะมีจุดเด่นหลายอย่าง แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน มาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง ข้อดีของสาหร่ายวากาเมะ แคลอรี่ต่ำแต่สารอาหารสูง ให้พลังงานน้อยเหมาะกับคนควบคุมน้ำหนัก แหล่งไอโอดีนธรรมชาติ ดีต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์แต่ถ้ามากเกินไปก็มีผลเสียได้นะ มีใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่าย ลดการดูดซึมไขมัน อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี มีฟูโคแซนติน สารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีงานวิจัยว่าอาจช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมัน และลดการอักเสบ นิยมในเมนูสุขภาพ เช่น ซุปมิโซะ สลัด วากาเมะในซูชิ และเครื่องเคียงแบบเกาหลี แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะ ไอโอดีนเกิน ถ้ากินเยอะเกินก็เป็นอันตรายต่อร่างกาย โซเดียมสูง วากาเมะที่ผ่านการแปรรูป ดอง เก็บแห้ง มักมีโซเดียมสูง อาจมีการปนเปื้อนโลหะหนัก ฉะนั้นต้องเลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ สรุป วากาเมะดีจริง ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสม เช่น สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ในปริมาณเล็กน้อย เพราะช่วยเสริมสารอาหาร แถมยังทำให้อาหารดูน่ากินขึ้น แต่ถ้ากินทุกวันหรือในปริมาณมาก อาจกลายเป็นโทษได้ค่ะ สนใจสาหร่ายวากาเมะจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ สะอาด ปลอดภัย สั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ